สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูแบบฝึกหัดท้ายบทนะ เรื่องแก๊สและสมบัติของแก๊สนะคะ ถ้าเป็นไปได้เด็กๆทำมาก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเฉลยกันนะคะ เริ่มที่ข้อ 1 ข้อ 1 นี้ก็จะเป็นการตอบถูกผิดนะคะ แต่ว่าจะเป็นการวัด concept วัดทฤษฎีนะคะ ในเรื่องของแก๊สทั้งหมดที่เราเรียนมาเลยนะคะ เริ่มต้นจากข้อ 1 นะคะ เขาบอกว่าเมื่อลดความดันของแก๊สครึ่งหนึ่ง ปริมาตรจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าที่อุณหภูมิและจำนวนโมลคงที่ จริงๆ ตรงนี้ถ้าเราแบบไม่มั่นใจทฤษฎีเนาะไม่แม่น เราอาจจะใช้สูตรเข้ามาจับก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น ให้เรานึกว่าเวลาความดันลดลงเนี่ย ความดันลดลงเนาะหมายถึงว่ามันชิวๆมากขึ้น มันไม่ได้มีอะไรมากดมันไว้ ปริมาตรมันก็จะขยายมากขึ้นนะคะ ถ้ามันลดลงครึ่งหนึ่งคือลดลงเศษ1ส่วน2ดังนั้นปริมาตรจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ถูกต้องนะคะ โดยที่อุณหภูมิและจำนวนโมลคงที่ตรงนี้จะต้องล็อกไว้ตาม concept นะคะ ข้อนี้ถูก ต่อไปข้อ 2 ผลต่างของอุณหภูมิในหน่วยเคลวินเท่ากับผลต่างของอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสเสมอ ถ้าทำให้มันอยู่เป็นหน่วยเดียวกันแล้วนะคะ สมมุติอุณหภูมิองศาเซลเซียสสมมติเปรียบเทียบเป็น0องศากับ100องศาต่างกัน100อย่างเงี้ย เอา0องศาไปทำให้เป็นเคลวินก็จะเป็น273เนาะ0บวก273 เอา100องศาไปทำให้เป็นเคลวินบวก273คือค่าคงที่ในการเปลี่ยนอุณหภูมิจากองศาเซลเซียสไปเป็นเคลวินมันเท่ากัน ดังนั้นผลต่างมันก็จะยังคงเท่ากันเหมือนเดิม ข้อนี้ถูก ข้อนี้ถูกนะคะ ข้อ 3 เมื่อนำลูกปิงปองที่บุบไปแช่ตู้เย็น ลูกปิงปองจะพองกลับขึ้นมาเหมือนเดิม ถ้าลูกปิงปองบุบแปลว่าเราอะต้องการให้ปริมาตรมันมากขึ้น เพื่อให้มันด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 ันตัวลูกปิงปองให้ขยายเหมือนเดิม การทำให้ปริมาตรของลูกปิงปองมากขึ้น โดยที่พื้นที่มันยังเท่าเดิมอะค่ะ เราก็จะต้องทำให้ปริมาตรแก๊สมันมากขึ้น ถูกต้องไหมทำให้ปริมาตรแก๊สมันมากขึ้น ก็จะต้องทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น พออุณหภูมิสูงขึ้น มันก็จะมีการเคลื่อนที่ มีพลังงานจลน์มากขึ้น มันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งชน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 ผนัง ทำให้ปริมาตรมันเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นมันจะต้องใช้อุณหภูมิสูง กรณีนี้เนี่ยก็จะไม่ถูกนะคะ จะไปแช่ในตู้เย็นอุณหภูมิมันจะต่ำลงนะ แต่ว่าจะต้องไปแช่อะไร อันนี้ใครเคยทำไหม เขาจะไปแช่น้ำร้อนนะ เวลาลูกปิงปองบุบนะคะ สักแป๊บหนึ่งมันก็จะปุ๊ขึ้นมาพองเหมือนเดิมนะคะ 1.4 ค่ะ เมื่อหายใจเข้าปริมาตรของทรวงอกจะเพิ่มขึ้น เพราะจำนวนโมเลกุลของอากาศภายในปอดเพิ่มขึ้น หายใจเข้าเราเอาอากาศเข้าไปเพิ่ม เนื้อโมลของอากาศเข้าไปเพิ่มนะคะ โมเลกุลของอากาศเพิ่ม ดังนั้นปริมาตรเพิ่มอยู่แล้วนะคะ ถ้ากรณีที่โมลคงที่นะ โมลเท่ากันหมายถึงเนื้อสารมีปริมาณเท่าเดิม ปริมาตรจะเพิ่มเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่า เราหายใจเอาเนื้อสารเข้าไปเพิ่มหรือได้แก๊สได้ปริมาตรแก๊สเข้ามาเพิ่มได้เนื้อโมลเข้ามาเพิ่มปริมาตรมันเพิ่มอยู่แล้วเหมือนใส่ของเข้ามาเพิ่มอะปริมาตรมันเพิ่มอยู่แล้ว นะคะ 1.5 เมื่อ P เป็นความดันของแก๊สในภาชนะปิดที่มีปริมาตรคงที่นะคะปริมาตรคงที่นะ x เป็นอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสดังนั้นนี่ P ก็คือความดันหารด้วยอุณหภูมิแต่ x เป็นองศาเซลเซียสบวก273กลายเป็นเคลวินก็จะเป็นค่าคงที่ด้วยข้อนี้ถูก แต่ถ้าสมมติว่า P เป็นความดันแล้วส่วน x เลยที่เป็นองศาเซลเซียสตรงนี้ค่ามันจะไม่คงที่นะมันจะคงที่ในหน่วยอุณหภูมิที่เป็นเคลวินนะคะสำหรับเรื่องนี้นะสำหรับเรื่องแก๊ส ต่อไปข้อ2ค่ะ ข้อ2ให้เขียนเส้นกราฟลงในแกนที่กำหนดเพื่อแสดงความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกับกฎของบอยล์กฎของชาลกฎของเกลูเซกกฎของอะโวคาโดนะคะซึ่งให้มาดังนี้ ถ้าเป็นกฎของบอยล์กฎของบอยล์อะไรคงที่กฎของบอยล์อุณหภูมิคงที่ถูกต้องไหม ดังนั้นเมื่ออุณหภูมิคงที่ไปดูทีละอันถ้าอุณหภูมิคงที่ความดันมากขึ้นความดันมากขึ้นจริงๆแล้วถ้าความดันมากขึ้นเหมือนมันกดมากขึ้นนึกถึงไซลิงฉีดยาเนาะความดันมากขึ้นก็กดกดกดมากขึ้นปริมาตรมันก็จะลดลงดังนั้นปริมาตรที่ลดลงกับความดันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคูณกันแล้วเนี่ยจะได้ค่าคงที่ เมื่อความดันคงที่นะคะดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นค่าคงที่ ต่อไปกฎของชาว pressure นะความดันคงที่ดังนั้นเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นปกติแล้วเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นปริมาตรมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นตามถูกต้องไหมนึกถึงเหมือนลูกปิงปองเนาะลูกปิงปองไปใส่ในน้ำร้อนลูกปิงปองขยายออกแต่ทีเนี้ยค่ะการที่ปริมาตรเพิ่มขึ้น อุณหภูมิเพิ่มขึ้นปริมาตรเพิ่มขึ้นเราก็เลยเอาปริมาตรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไปหารกับอุณหภูมิณตำแหน่งนั้นๆดังนั้นมันก็จะได้เป็นค่าคงที่เหมือนกัน นะคะตรงนี้ก็จะได้เป็นค่าคงที่ นะคะ กราฟตรงนี้สำหรับเรื่องแก๊สนะกราฟอาจจะแอบยากนิดนึงในระดับมหาลัยจะยากกว่านี้อีกแต่ว่าเราก็เอาเป็น concept ที่ในระดับมัธยมเราควรรู้เนาะก็จะประมาณนี้ นะคะต่อไป ตัวนี้เป็นดูอุณหภูมิดูความสัมพันธ์กับอุณหภูมินะคะ กฎของเกลูเซกกฎของอะโวคาโดข้างล่างกฎของอะโวคาโดกับของเกลูเซกถ้าเป็นกฎของเกลูเซกก็คืออุณหภูมิเพิ่มขึ้นอุณหภูมิเพิ่มขึ้นความดันเป็นไงอุณหภูมิเพิ่มขึ้นความดันก็เพิ่มขึ้นตามถูกต้องไหมร้อนขึ้นมันก็จะมีการเคลื่อนที่เร็วๆเร็วดังนั้นความดันมันก็จะเพิ่มขึ้นความดันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าเอามาหารด้วยอุณหภูมิมันก็จะได้เป็นค่าคงที่คล้ายๆกันกับของชาวนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นค่าคงที่ สุดท้ายค่ะกฎของอะโวกาโดอะโวกาโดบอกว่าเมื่อเนื้อมวลเพิ่มขึ้นเมื่อเนื้อสารมากขึ้นปริมาตรก็จะมากขึ้นอยู่แล้วแก๊สเนาะได้แก๊สเพิ่มปริมาตรก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้วดังนั้นสัดส่วนการเพิ่มขึ้นมันก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้ นะคะแนวโน้มการเพิ่มขึ้นก็จะแบบนี้นะคะจริงๆ concept ตรงนี้เราจะต้องรู้ว่าความสัมพันธ์ของแต่ละคนเป็นยังไงบอยอุณหภูมิคงที่อุณหภูมิคงที่ดังนั้นเมื่อปริมาตรเมื่อความดันมากขึ้นปริมาตรก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อความดันมากขึ้นปริมาตรก็จะลดลงเอามาคูณกันมันก็จะได้ค่าคงที่นะคะกฎของชาความดันคงที่เราก็ดูที่อุณหภูมิกับปริมาตรอุณหภูมิมากขึ้นอุณหภูมิมากขึ้นปริมาตรมากขึ้นดังนั้นเอาปริมาตรที่มากขึ้นมาหารด้วยอุณหภูมิก็จะได้เป็นค่าคงที่กฎของเกลูเซกนะคะกฎของเกลูเซก อุณหภูมิมากขึ้นความดันมากขึ้นนะคะกฎของเกลูเซกตรงนี้ให้ปริมาตรคงที่นะก็เอามาหารด้วยอุณหภูมิเอาความดันที่เพิ่มขึ้นหารด้วยอุณหภูมิก็จะได้เป็นค่าคงที่นะคะสุดท้ายกฎของอะโวกาโด อุณหภูมิคงที่เนื้อโมลมากขึ้นปริมาตรก็จะเพิ่มขึ้นอุณหภูมิกับความดันคงที่นะสำหรับกฎของอะโวกาโดจะสนใจที่เนื้อโมลเป็นหลัก นะคะตรงนี้นักเรียนพยายามจำให้ได้ว่าอะไรมันคงที่บ้างกฎของใครอะไรคงที่แล้วก็ดูความสัมพันธ์ของตัวที่เหลือ นะคะ จริงๆจริงๆครูบอกว่ากฎของบอยอุณหภูมิคงที่ใช่ไหมทั้งนี้ทั้งนั้นอุณหภูมิคงที่ และเนื้อโมลทั้ง3ตัวเนี่ยคงที่เนื้อโมลที่เปลี่ยนมีแค่ของอะโวคาโดตัวเดียวเพราะตามธรรมชาติอะเนื้อโมลเปลี่ยนปริมาตรเปลี่ยนอยู่แล้วนึกออกไหมปริมาณสารเพิ่มขึ้นปริมาตรมันเปลี่ยนอยู่แล้วอันนี้มัน make sense อยู่แล้ว นะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็นใน part ทฤษฎีนะสำหรับ2ข้อแรกต่อไปข้อ3ข้อ3ข้อ4ตรงนี้จะเป็นเริ่มเป็นคำนวณมากขึ้นนะคะ3 4 5ทั้งหลายนะคะลองทำไหมเด็กๆลองทำมาก่อนไหมหรือว่าเอาข้อ3ไปก่อนก็ได้ค่ะข้อ3จะทำไปพร้อมกันก่อนก็ได้จากปฏิกิริยาแมกนีเซียมที่เป็น solid นะคะทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกได้เป็นแมกนีเซียมคลอไรด์กับแก๊สไฮโดรเจน มีสติอ่านโจทย์วิเคราะห์โจทย์ให้ได้จะไม่ยากแต่ถ้าอ่านโจทย์แล้วช็อก ทำไม่ได้แน่นอนเพราะว่าแบบฝึกหัดท้ายบทของสสวทในเรื่องแก๊สเนี่ยยากสำหรับครูครูรู้สึกเลยว่าแบบครูอ่านรอบแรกแบบ ยากโอเคทีนี้บอกก่อนว่าการเฉลยของครูเนี่ยจะอ้างอิงสสวทเล็กน้อยเพราะว่าถ้าอ้างอิงสสวททั้งหมด ยาวมากเฉลยที2หน้าเนาะซึ่งเวลาทำจริงมันก็อาจจะยากเกินไปในความรู้สึกครูดังนั้นนักเรียนเอา concept ไปใช้แล้วกันถ้าของใคร อาจารย์หรือคุณครูท่านใดในโรงเรียนต้องการให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแบบ เต็มอัตรา factor เปลี่ยนหน่วย 100% นักเรียนก็ค่อยไปเปลี่ยนเอาแต่ว่าอันนี้ครูก็จะให้เป็น concept ไปละกันนะคะข้อ3เขาบอกว่าใส่แมกนีเซียม 5.83 กรัม แล้วก็สารละลายไฮโดรคลอริก 12 โมลต่อลิตรปริมาตร 10 มิลลิลิตรในภาชนะปิดขนาด 5 ลิตรเขาบอกว่าที่อุณหภูมิ 25 องศาเนี่ยเกิดปฏิกิริยาสมบูรณ์นะ ความดันรวมเป็นเท่าไหร่อันนี้คือสิ่งที่เขาถามไฮไลท์ไว้ก่อน ความดันรวมในภาชนะนี้เป็นเท่าไหร่ ถ้าของแข็งของเหลวมีน้อยมากจนไม่รบกวนปริมาตรของแก๊สของภาชนะ ตรงเนี้ยคือเขาบอกมาเพราะว่าในบางกรณีในเนื้อหาที่สูงขึ้นเนี่ยไอของแข็งของเหลวมันรบกวนไงมันรบกวนปริมาตรเนาะแต่อันนี้ไม่คิด คิดแต่แก๊สนะคะ แล้วก็ความดันของอากาศภายในภาชนะเริ่มต้นเท่ากับ 1 บรรยากาศ นะคะ เมื่อนักเรียนได้สมการมา เอาสมการมาเขียนก่อนเช็คก่อนว่าสมการนะเขาดุลหรือยัง กรณีนี้สมการดุลแล้วนะ ดุลปะดุลแล้วแหละ อันดับแรกนักเรียนต้องหาก่อนว่าปริมาตรสารที่เขาให้มาตรงนี้ถ้าใครถนัดใช้ปริมาณสัมพันธ์นักเรียนหาปริมาณสัมพันธ์เลย เพื่อหาว่าใครเป็นตัวกำหนดปริมาณ โอเคไหม เอาไงเดียให้ครูเขียนแบบ factor เปลี่ยนหน่วยหรือครูคิดแบบใช้สูตรเดีย ใช้สูตรนักเรียนจะงงไหมอ่ะลองดูแล้วกันแมกนีเซียมนะคะแมกนีเซียมมี 5.83 กรัม 5.83 กรัม ครูอยากเปลี่ยนเป็นโมลเพราะว่าในการเช็คตัวหมดในการเช็คว่าสารไหนหมดสารไหนเป็นสารกำหนดปริมาณเนี่ยเราจะเช็คจาก การทำให้มันเป็นโมลแมกนีเซียมเท่านี้กรัมทำให้เป็นโมลก็หารด้วยมวลโมเลกุลหรือถ้าใช้ factor เปลี่ยนหน่วยนักเรียนก็เป็นงี้1โมล1โมลของแมกนีเซียมเท่ากับประมาณ 24.30 กรัมเขียนอย่างนี้ก็ได้ นะ ก็จะเหลือหน่วยเป็นโมลนะคะแมกนีเซียมที่ใช้ในปฏิกิริยานี้คือ 0.240 โมล ต่อไปไฮโดรคลอริกค่ะไฮโดรคลอริกให้มา 12 โมลต่อลิตร 12 โมลต่อลิตรคือ 12 โมลาร์นะคะปริมาตร 10 มิลลิลิตรนะก็จะเป็น 12 โมลาร์ก็คือ CV ส่วนพัน หรือถ้าเป็น 12 โมลาร์ก็คือ 12 โมลต่อลิตร โมลต่อลิตรก็คือ 1,000 มิลลิลิตร คูณกับปริมาตรคือ 10 มิลลิลิตร หรือถ้าใครใช้ว่าใครได้ใครถนัดสูตรก็คือโมลเท่ากับ C คูณ V ที่เป็นมิลลิลิตรส่วนพันมันคืออันเดียวกัน เห็นไหมนะคะจะได้เท่าไหร่ทีนี้ดูเลขดุลสมการด้วยมันเป็น 2 อยู่ ก็จะต้องเช็ค 2 อีกสักครั้งนะคะเท่ากับได้มาเป็น 0.12 โมล แสดงว่าใครเป็นตัวกำหนดปริมาณ แสดงว่าไฮโดรคลอริกเป็นตัวกำหนดปริมาณ ถูกต้องไหม เมื่อไฮโดรคลอริกเป็นตัวกำหนดปริมาณซึ่งจริงๆแล้วอ่ะนักเรียนเวลามันหาสารกำหนดปริมาณอ่ะมันคูณ2ตรงนี้ด้วย มันก็น่าจะได้ หาร2 ตึ๊ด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 ตรงนี้หาร2 2 62 อ่ะประมาณนี้แล้วกัน 0.12 โมลเป็นสารกำหนดปริมาณนะคะเราก็จะหาไฮโดรเจนแก๊สไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นจากตัวที่เป็นตัวกำหนดปริมาณนะคะตรงนี้อ่ะ นี่ได้ หาไฮโดรเจนนะอันนี้ครูใช้แบบ ครูไม่ควรเอา2วิธีมารวมกันครูควรใช้วิธีเดียวไม่งั้นเวลาหลักการคิดแล้วมันจะสับสนใครอยากได้วิธีลัดวิธีใช้สูตรนะครู มี ขายของแหละครูมีคอร์สที่สอนแบบใช้สูตร สอนวิธีเต็มด้วยแล้วก็ที่มาของสูตรแล้วก็วิธีใช้สูตรจริงๆซึ่งพอจะครูจะใช้สูตรกับคลิปเนี้ยแล้วเดี๋ยวครู เข้าใจว่าเด็กๆหลายคนอะที่ต้องทำตามวิธีโรงเรียนเดี๋ยวเอา2วิธีไปรวมกันแล้วมันงงนะอันนี้อ้างอิงตามสสวทเลยละกันนะคะพอเราได้ตัว ไฮโดรคลอริกเป็นตัวกำหนดปริมาณเราจะหาโมลของไฮโดรเจนที่เกิดขึ้น นะคะหาโมลไฮโดรเจนหายังไงโมลไฮโดรเจนก็จะได้เป็น 0.12 โมล ของไฮโดรคลอริกแล้วนักเรียนค่อยเอา2มาเช็คตรงนี้ถ้าใช้แบบสูตรถ้าใช้แบบเวอร์ชันเต็มไม่ใช้สูตรนะ เราจะได้เป็น2โมลของไฮโดรคลอริก จะเท่ากับ1โมลของแก๊สไฮโดรเจนมาจากไหนมาจากสมการค่ะ2โมลของไฮโดรคลอริกเท่ากับ1โมลของแก๊สไฮโดรเจนเราต้องการตัดนี่ไง ตัดโมลไฮโดรคลอริกเราก็เหลือแค่โมลไฮโดรเจนนะคะเราก็จะได้มาว่าโมลของไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นน่ะคือ 0.060 โมลของแก๊สไฮโดรเจน อยากรู้แก๊สไฮโดรเจนเพราะอะไรเพราะว่าเขาอะ จะหาความดันถูกต้องไหมหาความดันรวมในภาชนะนี้ซึ่งความดันรวมในภาชนะเนี้ยเริ่มต้นนะคะมันมีความดันอากาศอะเริ่มต้นอยู่1บรรยากาศเสร็จปุ๊บใส่ปฏิกิริยานี้เข้าไปปฏิกิริยานี้มีแก๊สเกิดขึ้นคือตัวนี้ตัวเดียว ดังนั้นเมื่อได้แก๊สไฮโดรเจนมาเราเอาแก๊สไฮโดรเจนโมลของแก๊สไฮโดรเจนตรงเนี้ยไปหาความดันแล้วก็ไปรวมกับความดันเดิม1บรรยากาศก็จะได้เป็นความดันรวมภายในภาชนะ เก็ตไหมพอได้ปุ๊บนะคะก็จะไปเข้าสูตรแก๊สของเราเลย PV เท่ากับ nRT ตรงนี้คือใคร P ของไฮโดรเจนเท่ากับโมลของไฮโดรเจนค่ะ RT PV เท่ากับ nRT ครูเอา V มาหารนะเพราะครูอยากรู้แค่ P เฉยๆ นะคะโมลคือ 0.060 โมลของแก๊สไฮโดรเจน R คือ 0.082 ลิตร ATM per โมลนะคะครูขออนุญาตไม่เขียนหน่วยได้ไหม นะไม่เขียนหน่วยนะ ไม่เขียนหน่วยแล้วกัน พอจะเขียนไม่เต็มก็กลัวนักเรียนงงพอจะรัด พอเขียนเต็มก็กลัวนักเรียนเสียเวลานะคะ T คือ 25 องศา อย่าลืมบวกด้วย 273 เพื่อเปลี่ยนให้เป็นเคลวิน นะคะ ถ้าใช้สูตรนี้นักเรียนมันบังคับหน่วยนะคะเพราะว่ามันมีค่าคงที่ที่บังคับหน่วยลิตรหน่วย ATM หน่วยเคลวินนะคะ V ปริมาตรรวมปริมาตรรวมเขาบอกว่าภาชนะปิดขนาด 5 ลิตรนะคะก็จะเป็น 5 ลิตร โอเคตรงนี้ก็จัดการตัวเลขหารการคูณการหารกันธรรมดาก็จะได้เป็น 0.29 ATM เสร็จปุ๊บเขาอยากได้ความดันรวมภายในภาชนะเนาะ ความดันรวมมาจากอะไร มาจาก P total คือ P รวม เท่ากับ P ของอากาศ ซึ่งเขาบอกว่าความดันอากาศตอนเริ่มต้นเนี่ยคือ 1 บรรยากาศนะคะ แล้วก็บวกกับความดันของแก๊สไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็น 1.0 atm บวก 0.29 atm ดังนั้นความดันรวมที่เกิดขึ้นในภาชนะนี้ก็จะได้ประมาณ 1.3 atm 1.3 ความดันบรรยากาศ โอเคไหม ยากตรงไหนรู้ไหม มันใช้ปริมาณสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวด้วย ตั้งแต่การหาว่าโมลของใครหมด แล้วก็ยากตรงที่นักเรียนต้องแปลโจทย์ให้ออกว่ามันถามความดันเนี่ยต้องหาความดันของใคร แล้วความดันของแต่ละตัวมาจากตอนไหนมีผลต่ออะไรนะ ประมาณนี้แล้วมันจะยากขึ้นเรื่อยๆ นักเรียนไม่ต้องตกใจเพราะอันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ใครอยากลองทำเองก่อนทำได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไป อันนี้เดี๋ยวน่าจะจบแหละนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ